สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำ Dinosaur Walking เป็นไดโนเสาร์ไขลานนะ มีมาให้อยู่ทั้งหมด 2 แบบก็คือแบบ 2 ขาแล้วก็แบบ 4 ขา 2 ขานี้ผมไม่แน่ใจนะ คือแบบน่าจะเป็นทาโบซอรัสหรือน่าจะเป็น อัลโลซอรัสไม่แน่ใจนะ วิธีเล่นก็ง่ายๆนะครับ ไขลานนะ แล้วก็ปล่อย แค่นี้เอง มีมาให้2แบบแบบละ2สีครับชุดนี้ ขนาด2ขายังเดินล้มยากนะ อ่ะ มาถึงแบบ4ขากันบ้าง นี่แบบ4ขานี้ก็ยิ่งสบายเลย อันนี้เป็นไทรเซราทอปเลยครับ แม่ลานทำไมมันหมดนานจังเลย โอ้ตัวนี้ล้มยากนะเนี่ย มาเป็นแบบ4ขาเลยอะ อ่ะ หมุนแค่นี้พอ ตัวนี้น่าจะเป็นสีสะท้อนแสงนะ อ้าว ทำไมได้แค่นี้ อ่ะ โอ้ รู้สึกว่าสีขานี่ลานสั้นนะ แถมมันไม่กระดกไปข้างหน้าเลยอะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูตัวถัดไปกันดีกว่า นี่ก็เหมือนกับตัวที่2นะ แค่คนละสีเท่านั้นเอง รู้สึกว่าแบบไทรเซราทอปนี้สีสันจะฉูดฉาดมากเลย กับแบบอัลโลซอรัสนี้รู้สึกว่าจะสีออกทึบๆหน่อยนะ อ่ะ ตัวนี้ยังดีกว่านะเนี่ย อ่ะ โอเค ตัวนี้ยังดีกว่าเยอะเลย อย่างว่าของเล่นแผงมันอาจจะมีตำหนิบ้างนะ ชุดนี้ อ่ะ มาดู สีสุดท้ายกันบ้าง ตัวนี้ก็จะออกสีเขียวนะ เขียวเข้ม แถมน้ำตาล ข้างในมีลิ้นด้วย ยกได้ไหมเนี่ย อ่ะ ลิ้นยกได้ด้วยเนี่ย รู้สึกว่าสองขานี้ วิ่งเร็วนะวิ่งเร็วอ่ะ ก็ลองไปหาเดินดูตามร้านค้าทั่วไปนะครับเป็นของเล่นแผงนะชุดนี้ ไปหาเดินดูกันได้20 บาทเองถูกมากครับ อ่ะคลิปหน้าก็กลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ